ถูกต้อง8ประการนี้แล้วจะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราต้องละอายสัตว์เดรัจฉาน เราจะไม่ทำความทุกข์ให้แก่ตัวเองจะไม่ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น ไม่ทำความทุกข์ให้แก่ตัวเอง ก็คือไม่มีความโลภความโกรธความหลงความอะไรที่มาเผาตัวเองให้เร่าร้อน ไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้กังวลจนนอนไม่หลับเป็นต้นอย่างที่ว่ามาแล้ว เพราะอำนาจของการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องพอดีที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ลูกเด็กๆก็ช่วยจำไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนแก่ มัชฌิมาปฏิปทานี่พึงรู้จักใช้ตั้งแต่แรกคลอดออกมาเลย ซึ่งบิดามารดาจะต้องช่วยดูแลให้มันมัชฌิมาปฏิปทามาตั้งแต่แรกคลอด โตขึ้นมาก็รู้มากขึ้นทีหลังก็ดูแลตัวเอง ว่าเราจะอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาคือความถูกต้องทั้ง8ประการนั้น เนี่ยไม่ต้องละอายสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป ไม่มีอะไรที่จะผิดพลาดชนิดที่ทำให้มนุษย์ต้องละอายแต่สัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป เรื่องที่จะพูดมันมีเท่านี้คือว่าธรรมะคำเดียวสำคัญอย่างยิ่งเราต้องมี มิฉะนั้นแล้วเราจะมีปมด้อย ตกต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานให้สัตว์เดรัจฉานมัน ดูหมิ่นดูถูกได้ ดูจะพอแล้วมั้ง เหตุผลที่บอกว่าไอ้ธรรมะนี่สำคัญอย่างยิ่งธรรมะนี่จำเป็นอย่างยิ่งมนุษย์ทุกคนจะเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะมีธรรมะ ให้พูดอีกก็จะพูดแต่อย่างนี้อย่าพูดอย่างอื่นไม่เป็นซะแล้ววันนี้ พูดแต่ว่าธรรมะนี่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ที่จะต้องมี ถ้าไม่มีแล้วก็สูญเสียความเป็นมนุษย์ เป็นคนก็ยังไม่ได้ อย่าว่าจะเป็นมนุษย์แต่ถ้าไม่มีธรรมะแล้ว ก็ยังเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานก็จะเป็นคนได้ยังไง เมื่อคนนอนไม่หลับสัตว์เดรัจฉานมันยังนอนหลับ คนมันก็เลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะไม่มีธรรมะ สัตว์เดรัจฉานอยู่กันอย่างปกติไม่คิดฆ่าฟันกันเหมือนมนุษย์ไม่คิดลักคิดขโมยคิดปล้นคิดยื้อแย่ง มีแผนการจะทำลายผู้อื่นเหมือนกับมนุษย์นะไม่เหมือนกับคนนะมนุษย์ไม่ทำแน่แต่คนนี่ยังทำอยู่ คนจะเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีธรรมะก็ไม่เป็นมนุษย์เป็นแต่คน ก็ยังเลวกับสัตว์เดรัจฉาน จะพอแล้วมั้ง ที่พูดถึงความจำเป็นของ ความที่เราต้องมีธรรมะนี่ ถ้าไม่พอก็พูดอีกแล้วก็พูดอย่างนี้เรื่อยไป ว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีธรรมะ สำหรับให้เรา ไม่ต้องละอายแก่สัตว์เดรัจฉาน นี่เขาไปตามมาให้พูด กับนักเรียนลูกเด็กๆเขาเลยพูดอย่างนี้ พูดว่าลูกเด็กๆนี่จะต้อง รู้แต่บัดนี้ว่าธรรมะจำเป็น ต้องมีธรรมะสำหรับลูกรู้ว่าแม่คือใคร แล้วประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องต่อแม่ต่อพ่อต่อญาติพี่น้องทั้งหลายต่อ ตาต่อย่าต่อยายต่อยายชวด ตาชวดยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เด็กๆจะต้องมีธรรมะเบื้องต้นอย่างนี้ แล้วก็จะถูกต้อง มันก็จะไม่เกิดปมด้อย ที่สัตว์เดรัจฉานเขาก็จะ หัวเราะเยาะเอา